ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ ทุกทุกท่าน แล้วก็กำลังอยู่กับบ่าวมีและช่องอีสานบ้านข่อยเอง หนุ่มไพเนาะพี่น้องเนาะ หนุ่มไพสิจัดแจงให้พี่น้องผม เอา เสียงเข้าเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องเฮา สิใบขี้ตูดได้มาอยู่ สายบัวพี่น้องเอ้ย สิมาเฮ็ดอีหยังกินแล้วหนุ่มไพสายบัว พี่น้องเอามาบ่ กับหนุ่มไพสิโซลีลาขั่วเอี่ยน คือว่าปลาไหลของเฮานี่เองพี่น้องผม สิโซลีลาขั่วปลาไหลขั่วเอี่ยนเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมสวัสดีครับพี่น้องผม สวัสดีกราบแทบเท้าพี่น้องทุกคู่ทุกคนทุกคู่ทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันกับบ่าวมี แล้วก็หนุ่มไพ แล้วก็ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม มื้อนี้ได้มาบ่ได้ไปกับหนุ่มไพ หนุ่มไพลอยไปผู้เดียว ไปใส่เบ็ดปลาไหลได้มาสองตัวพี่น้องผม ตัวท่อโปมือนี่แหละ แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดอยากเฮ็ดกินแซ่บๆนัวๆคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เอา สิแซ่บสิเด็ดสิเผ็ดสิมันจั่งใดไปลุยไปตามชมตามเชียร์กันได้เนาะพี่น้องผม บ่าวมีขอโทษขออภัยอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง ที่หน้าขาวโอกโลกอยู่ปานว่าแป้งแตกป๋องพี่น้องผม เอา บรรยากาศเดิมๆเหมือนเดิมคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ บักม่วงกะเต็มอยู่นี่ล่ะพี่น้องผม ยามบักม่วงเนาะพี่น้องผมเนาะ ยามบักม่วงสุก มันกะสุกเอเล่อยู่ ได้มาถ่ายมาทำให้พี่น้องเบิ่งนี่ก็ถือว่าเป็นยังบุญแล้ว เหยียบบ่ทันหนุ่มไพชัยโยเฮา นั่นสต็อปกันไปเลยทีเดียวเชียวล่ะพี่น้องผม โอ้ เพิ่นได้หม้อแบต เอา คือได้ต่อสายจั่งซี้ไผ ใส่ถ่านบ่ ฝนตกมื้อคืนก็บ่พอสิได้ไต่อึ่งไต่เขียดอีหยังดอกพี่น้องเอ้ย ฝนตกมื้อคืนก็ได้ คือสิบ่ถืกลิขสิทธิ์ คือสิบ่ถืกตัวหนังสือสีส้มเนาะพี่น้องผม เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันเป็นปลาไหลนั่นเด้ สิให้ว่าจั่งใดพี่น้องผม เฮาก็ล้างเลียดล้างคาวออกอย่างดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กระทะแบบย่อมเยาตัวนี้ ไม้หยังว่าไม้แดงไม้กุง
ไม้แดงตัว
ไม้แดง เป็นสูตรเด็ดอีกสูตรหนึ่งล่ะพี่น้องผม ที่เฮาได้คิดค้นกันขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ กับทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง โอ้ย หัวหน้าทีมงานเฮาพอดีเพื่อนๆ ยากๆ เพิ่นไปได้เมียอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นไปได้เมียอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง ไกลกันจักหน่อย ก็เลยบ่ได้มา โอ้ เฮาใส่ไอ้ตัวนี้ เฮาใส่น้ำมันแม่นบ่ไผ
แม่น
ใส่น้ำมันให้น้ำมันฮ้อนก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ให้น้ำมันจั่วๆ ก่อน คันเอาลงไปผัดซะเลยโดยที่น้ำมันบ่ฮ้อนนี่มันก็บ่แม่นล่ะพี่น้อง เครื่องข่าหัวสิงไคใบขี้ตูดเหมือนเดิมคือเก่าเนาะพี่น้องผมเนาะ ข่าหัวสิงไคใบขี้ตูดเหมือนเดิมคือเก่า นั่งกอซอเฮ็ดหยังอยากหยังกินคือๆ เด้อพี่น้องผมเด้อ ยังโสดเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับหนุ่มไผ ไผสิว่าบ่าวมีบ่ไอ้นี่ โสดเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดหยังอยากหยังกินเก่งดูคือหยังนี่ ไผอยากได้เป็นลูกเป็นผัวนี่ โอ้ย สำบายพี่น้องผม ขาขึ้นห้างอยู่ก็ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ โดยเฉพาะอาหารป่า
บุหรี่ก็ไปแจ้งเอาก่อนเด้อ มีสายใหญ่กว่า
โอ้ ไวเนาะเพิ่น
มันจะหายไม่จอดแจ้ง ใส่ไว้หั่นว่าสามหลัง พยายามยังเดิน
เครื่องแกงหอมพี่น้องผม หอมจวดๆ เลยเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ฟืนใส่ไดดิเฮ็ดหยังกิน
นี่ได้อยู่ค่ำ
จังว่าคือเป็นตัวน้อยๆ คันอยู่สาใหญ่สิทธิ์คือตัวบ่ใหญ่ซั่นติ ได้อยู่คำเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ได้อยู่คำเฮา สองตัวเค็งๆ พี่น้องผม พอดีขั่ว จั่วๆ กันเลยทีเดียวเชียวล่ะพี่น้องผม
หอยย่างมาใส่มากเลยนะ
บักหอยน่ะ มันไต่ออกบ่ครับ ผัดเผ็ด ต้องใช้คำว่าผัดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันเป็นน้ำมันพี่น้องผม เพราะว่ามันเป็นน้ำมัน บ่าวมีมาขออยู่อีกฝั่งหนึ่งซะ ให้หนุ่มไพได้มีความถนัดถนีในการผัดพี่น้องเอ้ย คันบ่าวมีเว้าดูก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ รับรองแซ่บแน่นอนพี่น้อง กับผัดเผ็ดปลาไหลของเฮาหม้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ พู้นน่ะ ไฟลุกบึ้มๆ ไฟแฮงเท่าใดแฮงดีเด้อพี่น้องเด้อ ผัดเผ็ดแบบบ้านเฮา ไฟลุกแฮงเท่าใดแฮงดี คึดฮอดพรานทือเด้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีปลาไหลแนวนี้คึดฮอดพรานทือคัก พรานทืออยู่นี่ จวดจวดแล้ว มีบักสองซาวจักโบกจักไล่ ต้องหยอดน้ำพี่น้องผม เอ้า ในระหว่างนี้ขอแจ้งข่าวกับหัวหน้าทีมงานของเฮาพอดีพื้นๆ เนาะพี่น้องเนาะ ทีมงานเฮาบ่ได้ลืมบ่ได้ลาบ่ได้ล้างกันจักคนจักนี่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ พรานทือ พรานทือไปเฮ็ดงานอยู่อำเภอวาปี แม่นของสารคามหรือว่าร้อยเอ็ดบอกมาได้เนาะพี่น้องเนาะ พรานทือไปเฮ็ดงานหว่างสองสามมื้อนั่น ส่วนพอดีพื้นๆ เพิ่นก็ได้เมียอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งพี่น้องผม ก็ห่างกันไปแหน่ แต่ว่ามีเวลาก็มาหามาเล่นมาใดนำกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ถิ่มบ่ได้ปากันเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนพี่เตี้ยเพิ่นก็ยากแก่ฝุ่นพี่น้องเอ้ย ทีมงานเฮาทุกคนบ่ได้ปาบ่ได้ใดกัน บ่าวไทย ผู้บ่าวบ้านๆ เฮาก็ไปเฮ็ดงาน เดี๋ยวบ่าวมีพ่อใหญ่สนองกับหนุ่มไพนี่ล่ะ พอได้แก้ขัด พอได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดใดให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันพี่น้องผม เดี๋ยวคั่วให้ปลาไหลสุกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คั่วให้ปลาไหลสุกกันซะก่อนทีเดียวเชียวล่ะพี่น้องผม ถ้าอีกจักคราวจักวางพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำลงไปอีกบ่ เออ คั่วมันสุกๆ แน่ น้ำนี่ก็เอาพี่น้องผม เดี๋ยวถ้าเดือดถ้าใดเนาะพี่น้องเนาะ สิได้ปรุงเครื่องปรุงใดกัน อ่ะ พี่น้องผม ชูรสชูราใส่ลงไปเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย มันแม่นบ่ล่ะพี่น้อง น้ำมันหอยใส่ลงไปเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นน้ำมันหอยเด้อพี่น้องเด้อ เฮาผัดกันพี่น้อง เสียงดังจวดจาดจวดจาดเนาะพี่น้องผม แต่ว่าชูรสโหดโพดเนาะพี่น้องเนาะ โหด เอาซอสลงไปอีก บ่เข้มบ่ครับ คั่วแห้งเข้าเคี่ยว โอ้ ถืกมือพี่น้องเอ้ย ขออภัยหลายๆ สุดท้ายแล้วกะเพราหอมใส่ลงไปพี่น้องเอ้ย บ่แซ่บเที่ยวนี้สิแซ่บเที่ยวใดพี่น้องผม เอา ย่อไปบ่บอกกันเลยพี่น้องเอ้ย เอา คนให้ผักหอมมันสลด พอกะเพราสลดแล้ว
ซิม ซิม
ฮะ
ซิม ซิม
ซิมบ่ยัง
เอาต่อ มันจะแซ่บอยู่
โอ้ ระวังผมไป อยากได้น้ำนัวมานำ ก็ว่าเสียจังซี่ เอาเห็นภาพหน้าปกก่อน อย่าฟ้าว ซิมเนาะพี่น้องเนาะ ขอซิมตอนนี้ คันได้ปรุงปานนี้ แซ่บบ่แซ่บก็จำเป็นต้องยอมรับพี่น้องผม มา โอ้ย มันแซ่บแต่ไผ โอ้ย อีกคำหนึ่งพี่น้อง เอิ้นพ่อใหญ่สนองมา ไปเอิ้นพ่อใหญ่สนองมา อีกคำหนึ่งพี่น้องผม ครับ จี๊ดจ๊าด สุดยอด สุดยอด พี่น้องทางไกลทางไกลในประเทศต่างประเทศ ในจังหวัดต่างจังหวัด มาอยากมากินมาแซ่บมานัวนำกันเนาะพี่น้องเนาะ กับทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ผิดพลาดประการใด คำเว้าคำจากิริยาท่าทางที่บ่สุภาพที่ออกไป บ่าวมีขอโทษขออภัยกับทีมงานเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ฝากติดฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ อยู่นำกันไปเรื่อยๆ พี่น้องผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
กินน้ำบ่
กินก็ได้กินสองสามคำละ เอา
คั่วปลาไหล เอาไผมากินแล้วกัน
บ่แล้วนี่เด้ บ่
ซื้อกับข้าวอันนี้มา เอามาจะสิ
นั่นน้องเราได้กินอีหยัง
ผัดผัก คั่วไก่
น้องน่ะ
คั่วไก่ เอากินโลดได้เลย
ให้ไผนะกิน ผมกินน้ำคำสองคำ ผมก็กลับไปกิน
กับเมียนี่ ครับ จะแซ่บจัง